สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ท่านที่ติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะวันนี้วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสนามหนองกุงกระต่ายอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ สนามนี้ก็ตั้งอยู่เส้นทางระหว่างอำเภอนาเชือกไปย่างศรีสลาดนะครับ มาจากสารคามกับสารคามบริบือนาเชือกเลยนาเชือกมาหน่อยนึงครับก่อนที่เขา ย่างศรีสลาดเนาะเส้นนี้ก็ไปหอดพยัคฆ์หมดแล้วครับเอาท่านที่มาจากพยัคฆ์ทางพยัคฆ์ผู้มีไสกะ มาพยัคฆ์กับมาย่างศรีสลาด กับมานาเชือกอยู่อยู่ระหว่างกลางนี่นะครับเนาะเอาครับ พี่น้องครับช่วงนี้ช่วงเช้านะครับงัวกำลังจะเริ่มเข้ามานะครับเนาะนี่ครับบรรยากาศภายในสนามครับอันนั้นทั่วกับสิภาพพ่อแม่เอื้อยไอ้น้องเบิ่งงัว มีราคาถึกโตถึกตาราคาไกกะ โทรทักถามสอบเอานะครับเนาะอ่าเบิ่ง นี่ครับโตแรกแหกมันนะครับแม่ลูกนี่ อ่านี่ครับนี่ ว่าหันก็ทดสอบ ถ่ายทอดสดนะครับ <laughs> ภาพเสียงบ่ค่อยดีนะครับเนาะก็เลย เอามาเป็นลง YouTube นะครับเนาะนี่ครับแม่ลูกครับแม่นี่ลูก เพศผู้ล่ำโตเน่าห้องเท่าไรอันพ่อลุง เท่าไรก็ครับ หกสิบห้า นี่ครับหกสิบห้านะครับเนาะ แม่นี่ให้ดี บางทีเพิ่นลูกให้ลูกมาเน่าครับ ลำตัวเน่าอาดหลาดนะครับหกหมื่นห้านี่ครับนี่ อ่าพี่น้องครับตัวแรกแห้งมันตัวตำบิดตำก้อครับผ้าเบิงแม่ลูกโค้แม่ลูก
ตัวว่าสี่
ครับ
ตัวนั้นว่าสี่
นี่ครับหกหมื่นห้า พอลูกมีเบอร์บ่บ่นี่พอมีเบอร์บ่พอ บ่มีเบอร์ครับอ่าเบิ่งตัวไม้นะครับเนาะ แม่เบิ่ง อันนี้แม่ขาวครับแม่ขาวแม่ขาวแม่แดง โค้งเฮือน เนื้อเฮือนหยังครับนี่สองตัวนี้
ไอ้ แม่คง
แม่โค้งเนาะนี่ตัวขาวๆนี่จักบาทครับ
ว่าสี่สิบสองแล้วครับ
สี่สิบสองราคาห้องเนาะ ตัวแดงๆเลยครับ
ตัวแดงเนี่ยว่าสี่สิบแปดท้องได้ท้องได้สามสี่เดือนแล้ว
สี่สิบแปด โอ้ตัวนี้ทองในสี่เดือน
รับรองประกันได้เลย
ตัวนี้รับประกันให้เลยเนาะ
รับประกันให้เลยแล้วก็รับประกันในทุกอย่างติดโบสทุกอย่าง
ติดโบสติดดำให้ตัวนี้รับประกันทองสี่เดือน
แมน
ห้องไว้สี่หมื่นแปดตัวนี้สี่สิบ
สี่สิบสอง
สี่สิบสองอ่าครับสองตัวตัวนี้ทองว่างเนาะ
ท้องว่าง แมนตอนนี้สี่สี่เดือนแล้ว
ตัวขาวทองว่าง ตัวนี้ทองสี่เดือนรับประกันทองพี่น้อง
แมน
เครื่องดำ
ก็ต้องส่งคืนได้
ขั้นบ่ทองนี่ตกลงกันเลยเนาะ
แมน
ส่งเงินคืนส่งง้อคืนกัน
ส่งแมน
นี่คันเพิ่นรับประกันให้เรียบร้อยนะครับ
รับประกันให้เรียบร้อย
ในสนามนี่ราคารับประกันนี่หายาก
แมนนี่ประกันได้เลย
เนาะ อันนี้นายฮ้อยเพิ่นประกันให้เลยงัวเจ้าของเองบ่คุณลุง
เนื้อแต่ของเอง
ตัวนี้งัวเพิ่นเองครับเพิ่นสามารถรับประกันให้
ถ้าบ่ต้องเอามาคืนกันได้
คันบ่ทองขึ้นกันได้นี่ครับมั่นใจแล้วครับซื้องัวแบบนี้
แมน
นายฮ้อยเพิ่นประกันให้พร้อมเรียบร้อยแบบนี้มั่นใจได้เลยเนาะ
แมน
เอาครับอยากได้โทรมาเบอร์ไหนครับบัด
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศู ย์แปดหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
ห้าเก้าห้าสี่
ห้าเก้าห้าสี่
รับประกันทอง
รับประกันทองสี่หมื่นแปด
แมน
บอบอท่านทอง
อันนี้ท้องว่าง
สี่หมื่นสองพี่น้องมักตัวใดครับบาทนี้งัวเขาอยู่อำเภอใดบ้านใดเนาะครับ
แมน อยู่อำเภอพยัคฆ์
อยู่พยัคฆภูมิพิสัยเนาะอ่าความสูงเพิ่นก็อยู่ร้อยสามสิบน้อยๆเนาะ
แมน ในราวร้อยสามสิบห้าร้อย
ประมาณนี้เนาะครับเนาะนี่ครับร้อยสามสิบกว่าๆครับ
อันนี้ร้อยสี่สิบ
ตัวนี้เขาร้อยสี่อยู่ดอกนี่ นี่ครับนี่ร้อยสี่กว่าตัวนั้นก็สิก็สิชนแล้วเนาะ ตัวนั้นสิชนร้อยสี่แล้วล่ะนะครับจากเบิ้งเนาะครับมันก็สิ ร้อยสามสิบเก้าคนละหายร้อยสี่ได้บ่น่าเกลียดนะครับเนาะอันนี้ก็ ซี เอส ซี สองอยู่ครับตัวนี้ตัวนี้น้ำใต้น้ำล่างก็มาดีตัวนี้สี่หมื่นสองนะครับนี่สี่หมื่นสอง
แยกลูก
ตัวนี้เอาลูกออกไปบ่
เอาลูกไปแล้ว
โอ้ตัวนี้เอาลูกไปแล้วสำหรับผมมักสีขาวนะครับเนาะ มักสีแดงทองรับประกันครับสี่หมื่นแปด อ่าจะได้โทรมานะครับเนาะ เอามือนี้พาเบิ่งว่า อันนี้ม่านบนเนาะครับนี่ เอาแม่ม่านอีกครับตัวหนึ่งครับนี่ พี่น้องครับแม่ม่านอีกตัวหนึ่งครับ ม่านสี่เดือน
สี่หก
ห้องไว้สี่หมื่นหก
ครับผม
ท้องได้จักเดือนแล้วครับนี่
สี่เดือนนะครับประมาณนี้แหละ
ท้อง ท้องอยู่ประมาณสี่เดือน
ครับ
แต่ว่าหางก็เบิ่งหางครับ โอ้หางเบี้ยงของต้นนี้ไหม อันนี้หางเบี้ยงออกแล้วครับนี่หางเบี้ยงออกแล้วก็หางไงเติบสูงร้อยสี่สิบพอดีพอดีนี่เนาะ
ประมาณนี้
เกินกับว่าหลายเนาะสี่สิบเกิน มีเกินน้อยๆนะครับตัวนี้ แม่นี่อ่าง อ่างเลิกดี แปลว่างวดทองสร้างมันเท่าเลยเนาะ
ลูกสองลูกสองค่าทอง
ตัวนี้ลูกที่สองค่าทอง ห้องไว้สี่หมื่นหกพี่น้อง แม่ม่านนะครับนี่สี่หมื่นหก ลูกที่สองในท้องม่านสี่เดือน
ครับซีไว้
อันมีมีใบให้เพิ่นบอกคันน้ำเพิ่นอยากได้
ใบบ่ได้ครับใบบ่ได้
ใบบ่ได้มา
บัว
เอ่อเพิ่นว่าทับสีไว้
แม่น
แต่ใบใบเนาะ
ครับอันนี้ใบบ่ได้
อ่ะครับ ราคานี่ครับไว้บ่ไว้ก็สร้างมันล่ะมันเขาทาอยู่ราคากับตัวนี้เนาะ
อืม แม่น
กะกะต่อได้เห็นบ่
ได้ครับ
อืมต่อได้นะครับพี่น้องจะได้โทรมาหาเพิ่นเด้อครับเด้อโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
ศูนย์สามศูนย์ห้า
ศูนย์สามศูนย์ห้านี่ครับ มัก งัวแม่ม่านครับ ซื้อไป บ่ต้องไปหาทับยากเนาะ
แม่นครับ
บ่ต้องย่านมงย่านมันครับมันม่านแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าครับเบิ่งโตต่อไปเนาะครับเนาะ นี่บรรยากาศมื้อนี้นะครับเนาะ ช่วงเช้าๆอาจสิพาเบิ่งงวด ตัวใดมักตัวใดงามก็สิเบิ่งไปเรื่อยนะครับคันมีตัวมักก็คอยโทรถามทักเอานะครับเนาะเอาเบิ่งเพศผู้ประเภทประเภทล่อครับบัดนี้ ประเภทผู้หลบรอจักหน้อยนะครับเนาะเบิ่งแม่กับเบิ่งผู้นํนะครับเนาะ อ่าแม่ไอ้ผู้ตัวนี้ก็รูปร่อเติบ หนังหนาขาใหญ่ ผิวเกลี้ยงดีครับตัวนี้ผิวเกลี้ยงดี ราคาอยู่เท่าไหร่ครับนี่ สามหมื่นเจ็ดพันครับนี่สามหมื่นเจ็ดพัน
นี่ได้ขาย
ตัวนี้รับประกันทกทืนถอนดูกสวงซอดดวงสวงสุดบ่มี
มันบ่ขึ้นดอก
หน้าแดนหางดอกบ่มีครับรับประกันช่วงนี้เนาะอ่าตัวนี้สามสิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
สามสิบเจ็ดครับรูปร่อหนังเกลี้ยงดี อายุจักเดือนครับตัวนี้
หกเดือน
หกเดือนสามหมื่นเจ็ดครับพี่น้องอยากได้ไปคุณไปเลี้ยงซ้ำนี่คุณไว้ไงไว้กำไรงามนะครับเนาะ
ลูกสีไว้ศูนย์เก้าหก
ตัวนี้ลูกศูนย์กับหกเลยโอ้ครับ
มีใบมีหลอดให้
มีหลักฐาน
มีครับ
อ่าตัวนี้มีใบเกิดด้วยครับนี่มีหลักฐานครับลูกศูนย์เก้าหก ซีวายศูนย์เก้าหกครับพอพันดังพอพันงามอีก แห่งศตวรรษนี่แหละครับ การลูกซีวายนี่ สบายเลยครับตัวนี้มีใบหลอดด้วยครับนี่บ่ได้บอกตะปากเนาะใบเบอร์หลอดมีให้เรียบร้อยนะครับเนาะนี่ครับราคาสามหมื่นเจ็ดห้องไว้อยากได้โทรมาหาเพิ่นมึงเนาะครับเนาะ
ต่อรองได้เลยครับ
ต่อรองได้เนาะอันโทรมาเบอร์ใดครับนี่ มาตาบดีเถอะเนาะเบิ่นเนาะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้า
เก้าแปดหกหก
เก้าแปดหกหกนี่
พ่อยา
พ่อย่า
ครับผม
อยู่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 ใส่คำเพิ่นเลยครับโอ้อยู่บอระบือครับ
อยู่บอระบือครับ
บอระบือเนี่ยงัวงามหลายเด้อพี่น้องบอระบือนี่บ่สิเป็นแม่พันธุ์บ่สิเป็นงัวผูเนาะ พ่อพันธุ์กันหลายครับอยู่บอระบือนี่ แถวนี้เพิ่น พัฒนามาแล้วนะครับ งัวถือการพัฒนามาเรียบร้อยครับแถวบอระบือนี่ครับเนี่ย เอาเบิ่งตัวต่อไปต่อมา เอาเบิ่งเพชรผู้อีกจักโคมนะครับเนาะนี่ ผู้สองตัวนี้เพิ่นห้องอยู่จักบาทเนาะเดี๋ยวผมถามสู่ฟังนะครับเนาะ อันเพิ่นห้องบ่แพงก็โทรมาซื้อรถเด้อครับตัวนี้อันนี้ผู้สองตัวโคมนี่จักบาทครับนี่
ผมมีมาสี่สิบกว่าครับ
สี่สิบกว่าตัวละยี่สิบเนาะ
ครับ
อันนี้ครับตัวละยี่สิบมีให้เบิ่งครับ ประเภทเขาเลี้ยงเขาคุ้นนะครับเนาะ รุ่นน้อยๆซ้ำนี่คุ้นไว้ใหญ่ไว้ครับอืมเบิ่งแข้งเบิ่งขาดีมาทั้งสองตัวแล้วครับเนี่ย สี่สิบกว่าห้องไว้อยากได้โทรมาเบิ่งเนาะครับต่อมาเป็นงัว เถิก รุ่นรุ่นน้อยๆอายุก็สิว่าง แปดเดือนเนาะแปดไปหาเก้าเดือนนี่เนาะประมาณนี้แหละครับ แปดเก้าเดือนสิบเดือนครับอยากได้โทรมาหาเพิ่นมั้งครับนี่โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
ห้าสี่เก้าแปด
ห้าสี่เก้าแปดอ่าทักโทรถาม ต่อเอานะครับเนาะ อ่าเบิ่งตัวต่อไปต่อมาครับบัดนี้ เอาเพิ่งเพิ่งผ้าเบิ่งงัวขาวโค้มขาวแม่ขาวลูกขาวครับ หกสิบห้าครับแม่นี่ อ่าให้หอยเพิ่นต่ออายุนะครับเนาะลูกเพิ่นก็สีประเภทลูกแม่ นี่ครับลูกเพิ่นอ่อนๆอยู่ครับนี่ อ่าแม่นี่เพิ่นน้อยหกสิบห้านะครับเนาะ นี่เพิ่นกำลังต่อกันอยู่ครับ
ครับต้องการแม่พันธุ์สวย
เอามาเบิ่งแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ไข่ครับลำตัวบักไงบักเงาครับสูงร้อยห้าสิบ
ๆแดงรถ
ประมาณนี้บ่
ครับผมร้อยห้าสิบ
สูงร้อยสิบ เลี้ยงเงานี่ปานรถบัส
ครับ
ลูกได้หรอครับในท้องนี่
ใช่ครับลูกสองครับท้องสองท้องสอง
ลูกลูกที่สอง ท้องสองจักเดือนแล้วครับ
ครับสามเดือนกว่าแล้วครับ
อ๋อท้องไว้สามเดือนทับนี่ยังไว้เนาะครับนี่
ใช่ครับ
ทับพ่อได้ไว้
ทับโตครับโตครับ
ทับพร้อมตัวเนาะ
เจ้าขุนพันล้านครับ
อืมทับเจ้าคุณพันล้านพอพัน
ครับ ครับ
หาทับโค้มตัวเนาะ
พอพัน ครับ
พอพันบามันอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะพันทับไว้ครับราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ราคาอยู่หกหมื่นนี่แหละครับพันไว้
หก ห้องพานได้หกหมื่นเนาะ
ครับ
นี่ครับแม่นี่ห้องพานไว้หกหมื่นครับ
คุยกันได้
ลูกตัวที่สองนี่ทองครับทับโค้มตัวได้พี่น้องตัวนี้หนาโหนกนุ่นครับสูงร้อยประมาณห้าสิบ แข้งขาอ่าใส่ได้ครับ
พึ่งเบอร์
เบิ้งหนอกเบิ้งนมนะครับเนาะ
เอาครับ
มาเบิ้งช่วงหางครับนี่
สนใจติดต่อเบอร์โทร
โอ้นี่หาง
ได้
ก็หางไงเครื่องเพชรดำ
ครับ
ก็ติดดำให้แล้วเนาะ
ครับ
ติดดำทั้งหูดำตาดำเครื่องดำอ่าครับติดดำให้ลูกที่สองเรียบดี สูงร้อยห้าสิบกว่า
ครับ
อยากได้
สนใจติดต่อเบอร์โทร
สนใจ ทักมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์สองสี่
ศูนย์ศูนย์สองสี่
เจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้า
ครับ
ง้ออยู่ว่าปีเนาะ
ครับอยู่ว่าปีนาคาครับ
อันนี้อยู่หน้าคาว่าปีนะครับอยากได้แม่พันธุ์ยาวๆสินะครับนี่ทักมาเบอร์นี้นะครับเนาะ
ครับ
ห้องไว้หกหมื่น
ครับ
ราคาเปิดไปนะครับเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าราคา พอฟังพอเลี้ยงเนาะ
บ่แพง บ่แพงบ่แพง
อ่าช่วงนี้กับราคางัวกับบอซ้ำสูงปานใดเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ครับ
คำเมนตะกี้มันแปดหมื่นครับ
ตัวนี้คันมันสมัยตะกี้กับพี่น้องกับบืนยาก อันนี้ก็พ่อบืนสู่กันอยู่
ครับ
<laughs> ราคาห้องไว้ซื้อนะครับ
ครับ
อาอยากได้ต่อมาครับต่อมานี่ครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์เลยครับแม่นี่
ครับ ครับ
เง่าครับเอาควมเง่าควมใหญ่มันไว้ก่อนแล้วครับนี่
เงาสด
ครับได้สดได้เง่าได้ใหญ่
ครับ ทับไปพร้อมติดต้องแล้ว
เอามาเบิ่งแม่สาวครับบัดนี้ เบิ่งแม่ลูกกับเบิ่งแม่สาวแกมไปน้ำนะครับเนาะอันนี้แม่สาวน้อยตัวนี้ สองปีไปครับตัวนี้
ก็สิประมาณนี่แหละครับประมาณบ่เกินเออสิเข้าสิเข้าสองปี
สิเข้าสองปีนี่เนาะ อืมเข้าสองปีก็ ซื้อไปก็เตรียมเนาะเตรียมเตรียมทับเนาะ
ครับเตรียม เพราะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ละว่าว่ามันขึ้นแล้วอยู่ในนี้ก็ได้
แต่เดี๋ยวนี้มันมันส่งสิขึ้นแล้วแม่นบ่โอ้
เออส่งสิขึ้นเพราะเพจมันบวมเลยไหมว่ามันขึ้นแล้ว
เนาะเนาะเนาะ เป็นจังฮึดๆอยู่เด้เนาะ
ครับ
นี่ครับงัวตัวนี้ฮึดๆอยู่เด้ครับนี่
มันยึกมันยึกอยู่
สูงร้อยสี่สิบเนี่ยเนาะ
ร้อยสี่สิบได้ครับร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบได้
ลำตัวยาว
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ราคาสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
โอ้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับนี่
ราคาขันพ่อไก่ก็พร้อมส่ง
ขั้นบ่ไกลจนเกินไปส่งได้เนาะ
ครับส่งได้ราคาครับส่งส่งพร้อมครับ
ราคานี่เนาะ เอาราคาพร้อมส่งเลยครับสามหมื่นเจ็ดพันนี่ราคาพร้อมส่งพี่น้องอยากได้ แม่นี่ก็เพราะว่ามันขึ้นฮืดอยู่ดอกครับตัวนี้ คือสิขึ้นอยู่ดอกเนาะ
ครับครับงอก
เอาซื้อไปเบิ้งซื้อเบิ้งรอบหน้านี่จัดการเลยเนาะ
ครับ
รอบหน้าหาพอไปเลยครับตัวนี้กกขาใหญ่ครับ
อันนี้
แข้งขาเงาวเรียบดี
ดี
กกหางใหญ่หน้าใส่ได้บ่ซ้ำสีไล่เนาะ นี่ครับหน้าก็อินเตอร์เพิ่นโดดครับแต่ว่าเพิ่นนี่มองดีเพิ่นมันเงาเนาะ
ลำตัวเงา เงา
เงาอาดหลาดนะครับเนาะ ช่วงท้องครับอ่าช่วงท้องเรื่องกระชับดี เป็นเรื่องกระชับออกมาพอดีครับ ได้ลำตัวยาวสีเม็ดเข่าครับราคาสามหมื่นเจ็ด พี่น้องซื้อ เอาไปกระเตรียมพอพันเลยมักพอใดมันนี้มาสองตัวนะครับเนาะ
มาส่งตัวครับ
นั่นตัวหนึ่งครับอ่าตัวนึงสีเดียวกันนะครับเนาะ
ครับสีเดียวกัน
ตัวนี้กับแม่สาวคือกันครับ อืมตัวนี้กับสาวคือกัน
สูงร้อยห้า สูงร้อยห้าสิบสอง
ตัวนี้อ่าตัวนี้สูงกว่าตัวบางหัน นี่ครับตัวนี้สูงโอ้สูงอีหลีตัวตัวนี้
ครับให้เขาใกล้สูงครับ
โอ้เขามาให้ตัวสูง หน้าผากเลยชูผม กันเลยชูกับร้อยห้าสิบกว่านะครับ
ครับครับ
เอานี่มาเบิ่งด้านนี้มันค่อยแจ้งดีเนาะ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่ก็ก็ตัวบางหันสูงกว่าเนาะ
สูงกว่าเงี้ย
แต่ว่าเงากว่านี่มันได้ซ้ำกันบ่เฮ้ยจังได
ตัวนี้ยาวกว่าน้อยหนึ่งอยู่
เงากว่านิดนึงบ่มันได้สูงเนาะ
สูงครับ
ตัวนี้ได้สูงเงากว่าหันราคาเด้ครับ
ราคาสามหมื่นเก้าพัน
ราคาสามหมื่นเก้าพัน
ครับ
นี่ครับตัวนั้นสามหมื่นเจ็ด
ครับ
ตัวนี้สามหมื่นเก้าตัวนี้กะ ท่านขึ้นอีกเทียบไปตัวนี้
กับว่าท่านขึ้นครับว่าอันนี้ว่าสิบเจ็ดเดือน
โอ้ตัวนี้ง่วงโอ้อายุน้อยกว่าตัวนั้นตัวนี้
อายุมากกว่าตัวนี้
อายุน้อยกว่าครับตัวนี้น้อยง่วงอายุน้อยกว่าตัวนั้นนะครับเพราะตัวนั้นเขามันออกหลายแล้วเนาะ ตัวนี้เขาพันได้ออกด้วยครับนี่ สิบเก้าเดือนก็เลี้ยงไว้อีกจักหน่อยเนาะ
สิบสิบเจ็ดเดือนสิบเจ็ดเดือน
เอาสิบเจ็ดเดือน
ครับครับ
ปีห้าเดือน
ครับแมน
นี่ปีห้าเดือนก็เลี้ยงไว้อีกจักหน่อยเนาะเอาเบิ่งมาเบิ่งแข้งเบิ่งขา
เบิ่งน้ำใต้
อ่าแข้งขาประเภท น้ำตัวนี้มาหลายเติบไปได้เนาะ
ครับน้ำลึกน้ำลึกหางเริ่มหางลำขาใหญ่
อืมนะอืม เบิ่งเบิ่งหางเหยียบหอดเรียบร้อยนะครับนี่ฝ้อยหางงาม นี่ครับนี่ ราคาเกินกันอยู่ได้เนาะ
เกิดกันตามสภาพ
ตามสภาพตามนั้นนะครับเนาะเอามักสองตัวนี่ครับโทรมาหาเพิ่นครับ ราคานี่ส่งให้พร้อมเรียบร้อยเด้อครับเด้อ ราคาส่งให้เรียบร้อยพี่น้องอยากได้งัวแม่สาวยาวๆงามๆ สูงสูงแบบนี้ก็โทรทัก มาหาเพิ่นได้นะครับเนาะโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
หนึ่งหกห้าห้า
หนึ่งหกห้าห้า
พอบุญหลาบ้านหนองแวงเงา
นี่ครับ โทรมานี่ครับมาโทรมาหาพอบุญลาบ้านหนองแวงเงาอำเภอ
หนองสองห้อง
หนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับผมก็อยู่หม่องนี้เนาะ
ครับครับ
หรือพี่น้องอยากมาเบิ่งโตตนจริงๆ ก็โทรมาเบอร์นี้นะครับ
ครับผมติดต่อเบอร์นี้แหละครับ
ติดต่อมาเบอร์นี้ก็ถามว่าทางไปบ้านเจ้าไปไสกันเนาะโทรถามติดต่อได้นะครับเนาะอ่านี่ครับ
ครับ
สองตัวมันนี่เรามาสองตัว มีแต่งามๆมันครับเจ้านี่ตามที่ผมเบิ่งมาแต่เก่ามีแต่งัวแม่สาวสีหาตัวพอดีเนาะ
แม่สาวพร้อมผสม พร้อมผสมพันธุ์
<laughs> งวดนี้มันมาสองตัวครับอ่าพาเบิ่งตัวใหม่นะครับเนาะบาน อันนี้ บรรยากาศช่วงเศร้าๆนะครับเนาะนี่ครับ พี่น้องที่มาซื้อกำลังที่เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยเริ่มทยอยมา ครับนี่เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะพี่น้องเนาะนี่ครับ แม่ลูกบักไง มาขับยางมาเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะพี่น้องในห้อยเพิ่นก็กำลัง ซื้อขายกันอยู่นะครับเนาะ จักบาทเนาะพ่อลุงตัวนี้ ราคาจักบาทแล้วครับนี่ เมียบอกไงตัวนี้
ฮะแม่นี่
ครับ
สามพันห้าร้อยสามหมื่น้
โอ สามหมื่นสามพันห้าร้อย อันแยกลูกออกไปตัวนี้เนาะ
เออแยกลูก
ตัวนี้ท้องว่างมาพอ
ว่าง
ท้องว่างอยู่โอ้ไม่นี่อ่างเลิกนะครับอ่างเลิกเงา
เออเงา
แต่ว่าเล็บดีลูกสามหมดตัวนี้เนาะหนึ่งสองสามเขาไม่สามกัน
เออแม่นแม่น
ต่อไปลูกที่สี่เนาะ
ครับ
เล็บเล็บเล็บครับเล็บ โอ้น้ำล้างดีครับไม่นี่นะว่า
ลึกดีลึกดี
เลิกดี <laughs> สามสิบสามดิ
ได้ล่ะ
นี่ครับแม่น เอาเบิ้งตัวต่อไปครับ ตัวนี้สีขาวเงาอาดลาด นมติปินิดหน่อยครับนี่แม่นี่สงสัยสงสัย ง้อไผครับแม่ขาวๆนี่
หมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าแม่นี่ลูกงามครับ เจ็ดหมื่นห้านมงามนมดีขาดีครับแม่นี่ นี่ครับลูกสาวเพิ่นนี่ เจ็ดหมื่นห้าลูกสาวงามอีหลีครับตัวนี้เพิ่นครับ เอาผ้าเบิงแม่สีขาวครับ หางฝ้อยหางนี่เหยียบฮอดดินครับ ฝ้อยหางลูกก็งาม น้ำก็มาเลิกด้วยครับน้ำลูกสาวเพิ่นนะครับเนาะพุ่นเนาะ หนาโหนกนุ่นครับหนาโหนกนุ่น ครับลำตัวดีครับสี เท่าเจ็ดหมื่นครับแม่นี่ห้องไว้ เป็นตาอยากได้ครับ พี่น้องเห็นมัก จังสี่ก็ต่อเอานะครับนี่แม่นี่สี แม่นี่ลูกงามครับลูกงาม ลูกเพิ่นนอน เจ็ดหมื่นนะครับเนาะ
ผมมาเจ็ดหมื่นห้า
เอาเจ็ดหมื่นห้าอ่านี่ครับเจ็ดหมื่นห้าพัน
ตัวละสามสิบเจ็ดห้าร้อย
ตัวละสามสิบเจ็ดห้าร้อยครับ แม่นี่ให้ลูกดีครับสูงร้อยสี่สิบ
โอ้เรื่องลูกสาวเขาให้สามสิบหกสามเจ็ด้
ลูกสาวงาม โอ ลูกสาวงามดีครับตัวนี้พุ่น พุ่นน่ะบ้าดหนาเลยตื่นเลยครับสูงซ้ำแม่ตัวนี้ลูกสาวเนาะ จักเดือนบ่ลูกสาวเพิ่นนี่
วันนี้ว่าเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่บ่ว่า
ว่าแต่แปดเดือนนี่ติโอ้งามงามครับ โอ้หางไง หางไงก็แม่ <laughs> เอาครับคมนี่งามครับเจ็ดหมื่นหาจากได้โทรมาหาเพิ่นมั้งครับนี่มีเบอร์ติดต่อบ่นะครับนี่
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
สี่แปดหนึ่งสอง
สี่แปดหนึ่งสองอ่าทักมาครับทักมานี่ แม่นี่ให้ลูกดีครับให้ลูกดีให้ลูกงาม พาเบิ่งกันครับเนาะครับเนาะนี่ ข้าพี่น้องมากกะโทรมาเบอร์นี้แหละครับ เอามาเบิ่งโคบแม่ลูกใหญ่ๆครับบัดนี้โคตรอ่ะ ลูกที่ลูกที่ไหนมันเนาะตัวนี้หน่อยเนาะลูก ลูกที่ ไปเบิ่งเขากันครับ
ระวังเนี่ยเราจะไปไกล
เฮ้ยแม่นบ่โอ้ปะโทเขาแหลมพร้อมตัวนี้แม่
สอง
อันนี้แม่หู
อันนั้น
ราคาจากบาทก่อนราคาจากบาทก่อน
ราคาเปิดไว้หกสิบเก้า
โอ้หกสิบเก้าเอาพ่อเบิ่งเอาแล้วพี่น้องนี่
ลูกแดง
หกสิบเก้าลูกสีแดงลูกเพศผู้นะครับครับเพิ่นนี่สิแพงลูกจักหน้อยนี่ครับนี่เพิ่นห่วงลูกลูกกำลังกินนมตัวเนาะ อ๋อลูกกำลังกินนมครับนี่หกสิบ แม่ขาวเนี่ย
แม่เขาลูกแม่
แม่ขาวลูกแม่จักบาทราคา ห้าสิบเก้า
แน่นี่
แม่ขาวห้าสิบเก้า
นั่นครบหนึ่ง
ตัวนั้นเดี๋ยวราคา
ตัวนั้นกับลูกแม่
หกสิบห้า โอ้ตัวนั้นแม่ ไปเบิ่งโคมนี่ก่อนเนาะครับเนาะ
ครบนี่คืออยู่ครบนี่
โคมนี่หกสิบห้าครับ ราคาเบาๆบ่นี่ แม่นี่สูงร้อยห้าสิบ ลูกตัวแม่
จ้าลูกตัวแม่
ลูกเงาอาดลาดตัวนี่เนาะ
ครบเครื่องเนี่ยบดอีกตั้งไหน
ติดติดดำครบเลยเนาะลูกเงาอาดลาดครับนี่ แม่นี่หกสิบ
หกสิบห้า
หกสิบห้าพี่น้องน้ำน้ำแม่มาดีเด้นมดี
ครบเครื่องวะ
อืม เอาครับหกสิบห้าครับอยากได้โทรมาครับ เจ้านี่เบิ้งโคมนี่โคมแรกเนาะหกสิบห้าโทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสองหนึ่งแปด
หนึ่งสองหนึ่งแปดนะครับ
การทักเลยค่ะ
ทักได้ตลอดเวลาเนาะอ่าเบิ้งโคมแรกเพิ่นนะครับหกสิบห้าเบิ้งโคมที่สองครับ
คมที่สองกับคมนั่นล่ะ
โคมที่สองหกหกสิบเจ็ดเนาะ โคมนี่หกสิบเจ็ดแต่ว่าแม่ใหญ่แม่นี่ลูกที่สองเนาะ แม่นี่ใหญ่ครับ บัดนี้มาเบิ้งไอ้แม่สีขาวครับแต่แม่นี่หายได้เนาะ
จ้ามันแพงลูก
มันแพงลูกครับแม่นี่แต่ว่าขันได้ไปอยู่น้ำเจ้าของเราก็สิ
ไว้หูจักแล้ว
หูจักได้ส่งสิ งัวแพงลูกนี่ ดีดีดีเอาแม่ขาวครับบัดนี้ แม่ขาวนี่ราคา
เปิดห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
ลูกแม่
แม่ขาวนี่สูงร้อยสี่สิบแต่ว่าแม่นั่นร้อยห้าสิบห้าบวกเนาะ
แม่น
ห้าสิบห้าบวกแม่นี่ร้อยสี่สิบแม่นี่ลูกแม่เนาะ อ่าครับแล้วพี่น้องมักราคาใดครับเจ้านี้มาให้สามโคมเลย ซื้อแม่ลูกนี่แหละครับมันยังคอยปลอดภัยเนาะ
แม่น
บ่ต้อง
มันเห็นเต่ามัน
เห็นลูกเห็นยังเรียบร้อยแล้ว บ่ต้องไปคิดย่านมันครับนี่เห็นลูก <laughs> แม่นี่ห่วงลูกอีหลีครับนี่ คนเจ้าของต้องนั่งเฝ้าไว้เนาะอ่า
นี่แล้ว
อ่าครับมัก <coughs> ตัวไหน ต่อมาหาเพิ่นครับนี่มักตัวไหนต่อมาหาเพิ่นนะครับเนาะ นี่ลูกแม่ยางงามครับนี่สีขาวลูกแม่ยางงามครับนี่ห้าสิบกว่าครับนี่ โอ้สวยสวยสวยครับนี่ ลูกหีนมอยู่นะครับนี่ลูกหีนมอยู่
ผู้จำหน่าย
อันนี้ลูกเพศเมียครับนี่แม่สีขาวลูกสีแดง ห้าสิบกว่า เมื่อเบิ่งแม่สาวใกล้ๆกันนี่ย่างงามครับนี่
เลิกแล้วเด้อของไผเตี้ยเด้อ
ลำโตดี เล็บดี
เล็บดีหีดี
หน้าดี
สูงดีออกน้ำสูงดี
สูงร้อยห้าสิบนี่เลยพอเตี้ยเนาะ
โอ้ยสูงร้อยห้าสิบกว่า
ห้าสิบห้าบ่พอ
เออสูงก็พอเตี้ยอีก
สูงก็เจ้าของ
เออ
เจ้าของสูงร้อยห้าสิบเลยเจ้าของ
นี่แหละ
ครับ
คุณอ่ะ
เอาว่าพอเตี้ยนะครับนี่
เออ
ว่าพอเตี้ยสีเหลืองนะครับนี่
เออหัวเตามามือเนี่ย
จักบาทละพอตัวนี้
ว่าหกหมื่นห้า
หกสิบห้า
เออแต่ว่าเพิ่นให้แล้วห้าสิบหก
ขาดอีกสี่ร้อยตัวนี้
เออใกล้สิถึงแล้ว
ใกล้สิถึงแล้ว <laughs> พี่น้องเดี๋ยวน้อยๆ
ครับเหรียญน้อย
ค่าพี่ค่าเพิ่นบ่ได้ขายก็โทรมาเด้อครับนี่
เออโทรมาเบอร์นี้เลยเด้อ ศูนย์เก้าสาม
โทรมาศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งแปดห้า
สี่หนึ่งแปดห้า
โทรมาภายในเที่ยงสิได้ราคาพิเศษส่งถึงเฮียน
โทรฮอดเฮียนเลย
เออขันไปอยู่เฮียนนี่มันสิเพิ่มไปอีกค่าเลี้ยงเขา
โอ้คันไปฮอดเฮียนนี่มันเพิ่มค่าเลี้ยง
เออ เออขันไปฮอดเฮียนสิเพิ่ม
อ๋อพี่น้อง
เออ
จะเพิ่มจะเพิ่มให้เพิ่มไปฮอดเฮียน ฟ้าฟ้าโทษครับบัดนี้
เฝ้าโทษเด้อ
แม่นี่สูงร้อยห้าสิบห้าชนห้าสิบชนหกสิบครับนี่ แม่นี่ชนหกสิบ ลำตัวยาวผิวเกลี้ยงดีครับหน้าสวย อ่าแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอแม่ค่าอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะนี่ครับ เรียบงามเรียบงามนะครับเนาะ
จัดจัดไปเลยเด้อ ไล่มือนี่ออก
มาเบิ่งเท่าบทเท่าบทครับเท่าบท อันนี้เท่าบท นี่ครับ <coughs> ขาวเท่าบทสีสีสีเท่าซื้อนะครับเนาะไม่ได้ติดครับนี่หัวบ่ติด เจ้าของมันบ่อยู่น้ำเบิ่งซื่อๆครับ อ้าวนี่เบิ่งอ้าวนี่ครับนี่ เอาตลาดนัดนี่ก็ถือว่าคึกคืนเติบเนาะ นี่ครับ
แก้วได้บ่นี่แก้วได้บ่ ตัวนี้
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ความร่วมมือนะครับ
ตัวนึงตัวนึงตัวดำๆเห็นบ่
ชอบไหมเนี่ย
ฮะ
ตัว
จักบาทครับเนี่ย
ว่าสามหมื่น ห้าร้อย
สามหมื่นห้าร้อย
อืมใช่
ตัวนี้บ่
ตัวนี้แหละ
เล่เล่เห็นบ่เล่
เล่
โอ้เล่เล่เล่สามหมื่นห้าร้อยครับ
บอลของเจ้าทองเนี่ยของเนี่ย
อืม ตัวแม่ตัวผู้ครับนี่ ตัวแม่
มีหีพร้อม
โอ้มีหี ตัวแม่ตัว
มีหีพร้อม
โอ้จักบาทครับราคาสามหมื่นห้าร้อย
สามหมื่นห้าร้อย
เอาอยากได้บ่
บัตรขายขายสามหมื่นเจ้าไหน
มันขายขายสามหมื่น
อืม
โอ้ต่อได้หลายตัวนี้ไหม
ได้ห้าร้อยอยู่
โอ้ เอา
จ้าโมผู้ใจไงขันผู้สาวมาตอนนี่
ให้หลายกว่านี้
ให้ถือก็นี่
โอ้ดีตัวเนาะ
ว่า ว้า
<laughs> เอาโทรมาเบอร์ใดบัดนี้อยากได้โทรมาเบอร์ใดบัดนี้
ว่า
สามหมื่นนะสามหมื่นนะ
เอาสามหมื่นนะพอเนาะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
หนึ่งสี่สามศูนย์
หนึ่งสี่สองศูนย์
หนึ่งสี่สามศูนย์
หนึ่งสี่สามศูนย์นี่ครับสามหมื่นนี่โอ้เล่งามเล่งามตัวนี้แม่ อ๋อทักมาด้วยครับเบอร์นี้
เออ
จากมูนะ
เออ
งามงาม
มูนะที่ทับแล้วนะ
มาตัวเดียวบ่พอมาตัวเดียวนี่บ่
มาหลายขายแล้วมูนะ
โอ้มูนั่นขายแล้วนะครับเนาะ
หัวน้อยขายแล้ว
ขายแล้วเหลือตัวเดียวนี่ครับเอามัก เล่ครับเล่เล่เล่ เล่แม่เอาไปเป็นแม่พันธุ์นี่โอ้ลำตัวยาวดีตัวนี้แม่
ว่าเงาอะไรเนาะ
ลำตัวยาวขุนดีเนาะ
คำคำของเงามาคือกันเนาะ
<laughs>
ไม่ยิ่งชอบ
อ่าครับอยากได้โทรมาหาเพิ่นมึงเด้อครับเบอร์นี้ละ
ซื้ออะไรหัวผูสี่ตัวนึง
มือเนี่ย โอ้ดีอยู่
ไปว่าไปอีกแล้ว
แหลม เห็นไหมได้ตัวเราพอไง ครับพ่อไก่ช่วงต่อไปนะครับเนาะ สนามนกกระต่ายครับช่วงนี้สิปิดคลิปแล้วนะปิดคลิปอยู่นี่แล้วนะครับเนาะอ่ะ แล้วค่อยพอกันช่วงต่อไปนะครับช่วงนี้สวัสดีครับ